สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดูลาวพัฒนาสูตรล่างกันเนาะ ก็ไปดูคำเตือนกันก่อนจ้า แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า สูตรตัวนี้เป็นล่างเลยจ้ะ กันบนด้วย <laughs> กันบนด้วยค่ะ ประจำวันที่ จันทร์ที่ 18 เนาะ เราจะย้อนดูที่ 496 496 ไม่ตรง <laughs> ไม่ตรงกันเลย 496 683 แม่นบอกว่า 683 683 แสนสองครั้ง หมื่นสองครั้ง หน่วยสองครั้ง บวก 9 คงที่ สูตรเก่าปรับใหม่ พันหนึ่งครั้ง หรือพันหนึ่งครั้ง บวกกับหน่วย ก็คือ 4 2 เป็น 8 9 2 ก็เป็น 8 3 2 เป็น 6 บวก 9 คงที่ 6 บวก 3 ก็คือ8เป็น6 6 6เป็น12 9แล้ว10 11เท่ากับ1เพิ่มไป1แต้มคือ2 6เป็น9เพิ่มมา1แต้มเป็น0จับคู่ก็คือ19 10 29 20เลขออกไปที่19สีมันแรงแต่หมดมันดำเดี๋ยวจะเอาสีตัววันนี้ ไปสีตัวเลยลืมมึงเด้อ ต่อมาเลขที่ออกก็คือ941 941 934แสนสองครั้งหมื่นสองครั้งหน่วยสองครั้งบวก9คงที่พันบวกหน่วย ก็คือ92เป็น8 42ก็เป็น8 42ก็เป็น8อีก บวก9คงที่3 8 24บวก9เป็น34บวกไป1แต้มเป็น4บอกคนเดียวเว้าคนเดียวเลยนี่1บวก4เท่ากับ5 6บวกไป1แต้มก็คือ35 36 45 46อันนี้เป็นสูตรเลขล่างแต่กันบนด้วยบางทีมันก็ลอยออกมา ออกไปที่46อยากรู้เนาะว่า บนเป็นบนล่างเป็นล่างนี้เราจะได้ ดีกว่า <laughs> ได้ดีกว่า สุดท้าย034 0 3 4 6 6 2 101,000 102,000 12,000 หน่วย 2 บวก 9 คงที่ พันบวกหน่วย 0 ก็คือ 0 ก็ได้ 0 3 2 เป็น 6 2 2 เป็น 4 บวก 9 คงที่ 4 บวก 2 เท่ากับ 4 เป็น 10 ได้ 90 โอ้ย มันคือสิมา 90 ทั้งบนทั้งล่างแท้ 4 5 6 ได้ 6 กับ 7 จับคู่ก็คือ 9 6 9 7 0 6 0 7 เราเน้นไปที่ 93 95 เนาะ 93 กับ 95 เดี๋ยวจะจับสี่ จับสี่ตัวเนาะ จับสี่ตัวนี่ก็จะมาที่ จะเอาหลักไหน 19 19 46 96 07 เลขมันออกตรงกัน 19 46 96 07 96 07 0 7 9 3 0 7 9 5 นี่แหละ ถ้า 7 มันจะมาหลักร้อยดิ 0 6 9 5 0 6 9 3 แต่ชอบ ถ้าจะเอา 9 มันก็จะชนกันเนาะ 9 9 6 9 3 มันจะชนกันนี่เลย ถ้า 96 93 97 95 เอ้ย ชนกันเลย 99 99 ถ้ามันจะมา 99 ตัวนี้เลื่อนไปที่ 0 สี่หางตัวละ 5 บาท 1 2 3 4 5 6 5 6 30 ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะคะ 07 96 97 96 93 96 95 ชุดเต็มไปเลย จัดไป 96 07 กันไว้นะคะ ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านเลย อันนี้ไม่ชอบก็ผ่านเลย เอาสี่หางก็พอ 1 2 3 4 ชอบก็จัดไป ขัดก็ผ่านนะคะ ใส่สี่ตัวลองดู มันจะตรงไหม ว่าเลขมันมีสี่ตัวเนาะ สี่หางเนาะ แต่ไม่แน่นะ มันอาจจะไม่มา 95 93 ก็ได้ 94 ก็มี 03 04 ก็มี แล้วก็เน้นไปหมดแล้ว 06 95 06 93 7 7 ทำไมไม่ได้เอา 6 อ่ะ จัดไป ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะคะ ดูคำเตือน ตอนเย็นรู้ผล แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า